ผมเด็กชายปรเมศแก้วเพชรจิตรครับอายุ 13 ปีครับ
ครับ แล้วเรามาอยู่กับย่าได้ยังไงครับ
ก็ แม่เอามาฝากไว้กับย่าครับตั้งแต่เกิดแล้ว
มีโอกาสได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมครับ
คุณพ่อพอมีครับแต่ว่าแม่ไม่ได้เจอเพราะว่าอยู่เกาะช้างอยู่ไกลครับ
บางครั้งแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบร้อนจัดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเป็นลมมาแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ความดันก็ยังไม่ค่อยดีค่ะ ความดันสูงตลอด
โรคประจำตัวของเรามีอะไรบ้างนะครับ
มีความดันมีเบาหวานโรคหัวใจ แล้วก็เคยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบมาแล้ว
ทุกวันนี้
เคยเกือบพิการมาแล้วรอบหนึ่ง
ต้องไปหาหมอทานยาไหมครับ
ทานค่ะ ยาเป็นถุงใหญ่ๆเลยค่ะ
แล้วบิ๊กเริ่ม ทำงาน ช่วยเหลือย่าตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
ก็เริ่มจำความได้ก็เริ่มทำครับ
ทำอะไรมาบ้างครับ
ก็ขายผักจะมีขายผักครับแล้วก็ขายกับข้าว แล้วก็ขายนมแล้วก็อันนี้ทำเด็กเสิร์ฟครับ
ไปแรกๆเป็นยังไงบ้างต้องเรียนรู้อะไรบ้าง
ก็พี่เขาก็สอนงานครับ
แล้วเป็นยังไงชอบไหมครับกับงานนี้
ชอบครับ
เราทำตั้งแต่กี่โมงนะครับที่ร้านอาหาร
6 โมงเช้าประมาณ6 โมงเช้าถึงประมาณทุ่ม 2 ทุ่มครับ
เราได้ประสบการณ์หรือว่าข้อดีของการที่เราได้มาทำงานอย่างเงี้ยสิ่งที่เราได้ติดตัวกลับมาคืออะไรครับจากการ
ความอดทนครับ ความอดทนแล้วประสบการณ์อะไรเงี้ยเพราะ แบบเราอยู่ได้ครับมีทางงานทำหางานทำได้ครับอยู่ด้วยตัวเองได้ครับ
คำว่าอดทนหนูต้องอดทนกับอะไรครับ
ก็ ต้องทำงานหนักครับ หนักตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรเงี้ยครับ ไม่ค่อยได้กินข้าว ก็หาเงินช่วยย่าครอบครัวอะไรเงี้ยครับ บางทีก็เจอลูกค้าแบบเมา บางคนก็ดีบางคนก็ พูดไม่ค่อยดีครับพี่
แล้วเรารับมือกับสถานการณ์อย่างนี้ยังไงครับ
ต้องสุภาพครับ
พูดถึงความฝันของบิ๊กอะครับ เรามีความฝันไหมครับโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นทหารครับ
ทำไมอะครับ
ก็ จะมีสวัสดิการแบบว่า ผมไม่เคยมีบ้านนะไม่เคยมีบ้านแบบเป็นบ้านเช่าอะก็อยากได้บ้านแบบ เป็นบ้านของตัวเองอะครับก็ สวัสดิการทหารก็น่าจะมีบ้านพักให้ย่าครับแล้วก็สวัสดิการพวกค่ารักษาโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับให้ย่า
คือย่าอายุก็มากขึ้นทุกวัน
ครับ
แถมทำงานหนักเพื่อทุกคนมาตลอด สุขภาพก็เริ่มเสื่อมโทรม
ใช่ครับ
บิ๊กเห็นภาพย่าป่วยเข้าโรงพยาบาล เลยอาสาทำงาน
ครับ
ในส่วนตัววันนี้เรา ห่วงคุณย่าในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
มากครับ
ยังไงครับ
ว่า ก็กลัวว่าแกจะเป็นอะไรไปครับเพราะแกก็ แบบว่าเลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิดอะ
แล้วเราคิดว่าจะ ทำยังไงดีครับกับเรื่องนี้
ก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆแบบช่วยแบ่งเบาภาระแกครับ
ใจเราคิดอยากให้ยังไงครับ
ก็ อยากให้วันหนึ่งสบายอะพี่ ให้แกไม่ต้องทำงานอะครับ ให้แกพักแบบอย่างจริงจังอะไรเงี้ยครับ
วันหนึ่งถ้าเกิดย่าป่วยหรือว่าทำงานไม่ไหว บิ๊กคิดว่าครอบครัวเราจะอยู่กันยังไงครับ
ก็ต้องผมเนี่ยแหละ
ดูแลทุกคนได้
ครับ
ไหว
ไหวอยู่ครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา